ชมครับเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆนะครับที่เกมฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกกับเกม BBCU ในวันอาทิตย์นี้นะฮะมีอันต้องยกเลิกไปนะครับด้วยความไม่พร้อมของพื้นสนามเทพหัสดินนะฮะที่ณเวลานี้ต้องยอมรับว่าสนามนี้ไม่พร้อมสำหรับการเล่นฟุตบอลเลยละครับก็เป็นผลดีต่อทั้งสองทีมด้วยนะครับนักเตะจะได้ไม่มีอาการบาดเจ็บและแท็กติกของทั้งสองทีมนะฮะจะได้เป็นไปตามเป้าหมายของ โค้ชกุนซือทั้งสองสโมสรนะครับเพราะว่าถ้าพื้นสนามเละๆเนี่ยมีแต่ผลเสียกับเสียนะครับตัวนักเตะเองก็ไม่สามารถทำเกมที่ถนัดได้รวมไปถึงอาการบาดเจ็บที่อาจจะกระทบ กับนักเตะอีกหลายๆคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะความเห็นของทั้งสองสโมสรก็เลยมีการเลื่อนเกมการแข่งขันนี้ออกไปเป็นวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้แทนครับก็ต้องขออภัยแฟนคลับของเรานะครับสำหรับคนที่ลางานหรือเคลียร์ วันว่างวันอาทิตย์นี้เพื่อจะไปดูฟุตบอลครับ
ครับก็พวกเราทุกคนตั้งใจซ้อมครับแล้วก็คือเตรียมพร้อมสำหรับสำหรับการแข่งขันกับในวันที่นี้กับกับ BBCU ครับผมแต่ว่า คือก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าตอนนี้สภาพสนามแล้วก็สภาพอากาศของบ้านเราเนี่ยฝนตกค่อนข้างหนักแล้วก็ สนามเทพ หัสดินที่ BBCU จะใช้มาที่เจอกับเราเนี่ยค่อนข้างยังไม่สมบูรณ์เลยทีเดียว คือถ้าสมมุติว่าพวกเราไปเล่นแล้ว BBCU เล่นเนี่ยมันทำให้ผมคิดว่ามันทำให้เกมมันไม่เกมมันจะไม่ออกมาสนุกอย่างที่อย่างที่แฟนบอลต้องการแล้วก็ คือ อาจจะเป็นอันตรายต่อนักเตะเองครับผมก็ ผมคิดว่า เห็นเห็นได้ข่าวว่าจะเลื่อนเป็นวันที่สิบเจ็ดก็ยังไงก็อยากจะขอโทษกองเชียร์ทุกคนด้วยแล้วก็คืออ่าใครที่ใครที่เตรียมพร้อมที่จะไปดูเตรียมพร้อมเตรียมตัวเตรียมใจที่จะไปดูในวันพรุ่งนี้เนี่ย ก็อยากจะขอโทษจริงๆครับแล้วก็คือยังไงในวันพุธเนี่ยเรายังมีเกมสำคัญอีกแมตช์หนึ่งที่จะต้องเจอกับ Army United ที่ที่บ้านของ Army ครับก็มันเป็นแมตช์ฟุตบอลน็อกเอาท์ครับผมก็ ช่วงนี้เราไม่สามารถแพ้ใครได้เลยครับผมก็ยังไงอยากจะฝากกองเชียร์ทุกคนเนี่ยช่วยกันติดตามเชียร์พวกเราในวันพุธนี้แล้วก็ ที่สนามของกองทัพบกของ Army United ครับผมแล้วก็ยังไงพวกเราไปเจอกันวันพุธครับผมขอบคุณครับ